วันนี้เราจะมาร้องเพลงเรารักแม่นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันแม่ค่ะ ร้องกับครอบครัวเลยค่ะ เริ่มเลย
พร้อมยัง
พร้อม จะมีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรง จะมีใครสักคน ที่ยอมรับความเจ็บไว้เอง คิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา
ถ้ามีใครสักคนที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายาให้เรา ถ้ามีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุเรา ค่ำคืนที่เราไม่สบาย ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่เขาไม่ไม่ใยดี มีคนคนคนนี้คนเดียวที่ให้
อภัย ปากบนมือแสนละอาย ว่าเราไม่ดีเท่าใคร
แต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน อยากขอบคุณฟ้า หา ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตกันมาให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่
ค่ะก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาอวยพรให้แม่กันค่ะ ขอให้แม่รวยๆค่ะ ขอให้แม่ทำงานเยอะๆ ขอให้แม่แข็งแรงดี
แต่ว่า
ขอแม่ขอให้แม่ทำงาน ดีๆ ขอให้แม่มีตังค์ใช้เยอะๆ แล้วขอให้แม่อยู่กับ หนูไปนานๆค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ